ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำน้ำราดหมูแดงให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ เดี๋ยวเชิญชมเลยนะครับ ส่วนผสมของน้ำราดหมูแดงนะครับ ครับ เชิญชมเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนผสมของน้ำราดหมูแดงนะครับ มี ดังนี้นะครับ มีเราใช้น้ำสะอาดนะครับ ครับ แล้วก็ถั่วที่เราคั่วแล้วนะฮะ แล้วก็บดละเอียด 65 กรัม ครับ งาขาว คั่วแล้วบดละเอียด 40 กรัมนะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ 2 ช้อนชา ครับ กระเทียมเจียว เราไปเจียวน้ำมันนะครับ ให้เหลืองหอมเลยนะครับ 1ช้อนชานะครับ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะครับ ใช้ 2 ช้อนชานะครับ สูตรนี้เราใส่พริกแกงนะฮะ ครับ แล้วก็ผงพะโล้ ครึ่งช้อนชาพอ แล้วก็มีอบเชยนะครับ ประมาณ 3 กรัมนะครับ ประมาณครึ่งท่อน 3 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำมันที่ใช้ผัดพริกแกงเราใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ เพื่อสุขภาพนะฮะ น้ำมันมะพร้าวนี่เราใส่ 50 กรัมนะครับ แล้วก็หัวกะทินะฮะ หัวกะทิเราใช้กะทิกล่องนะครับ ประมาณ 30 กรัมนะครับ ใส่ใน น้ำหมูจะได้มันๆนะครับ ผงชูรสใช้ เสร็จประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เกลือ ต่อไปเกลือเราใช้ 10 กรัมพอ ครับ ซีอิ๊วหวาน เนี่ย เราใช้50 ml ครับ มิลลิลิตรนะฮะ แล้วก็แป้งเนี่ยเราใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้แป้งข้าวโพดนะครับ ใช้แป้งข้าวโพด 60 กรัม เดี๋ยวเราต้องไปผสมน้ำนะครับ เพื่อจะทำให้มันเหนียวเหนียวข้นๆนะฮะ เหมือนน้ำราดหมูแดง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ 160 กรัมนะครับ โอเคครับ แล้วก็อย่างที่ขาดไม่ได้คือน้ำที่เราหมักหมูนะฮะ เมื่อสักครู่ที่เราหมักหมูกันไว้ในคลิปที่แล้ว เราเอามาครับ เราชั่งได้ประมาณ 200 กรัมนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไปผสมด้วยนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุงเลยนะครับ ว่าการทำอย่างไรนะครับ ครับ เดี๋ยวเราทำกันเลยนะครับ เราตั้งน้ำมันไฟประมาณปานกลางนะฮะ ไฟอ่อนปานกลางแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ ตอนแรก น้ำมันแล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะฮะที่เราเตรียมไว้ครับ คั่วพริกแกงให้หอมเลยนะครับ พอพริกแกงสุกได้ที่นะฮะเดี๋ยวเราใส่พวก ถั่วลิสงลงไปนะครับกับ งาขาวเต้าหู้ยี้นะฮะ ใส่ถั่วลิสงเลยนะครับ ครับแล้วก็ ถั่วลิสงงาที่เราบดแล้ว ครับ แล้วก็งาขาวนะครับ ครับงาขาวที่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ คนก่อนนะครับแล้วก็เต้าเจี้ยว ครับใส่เต้าเจี้ยวเลยนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับตอนนี้ แล้วก็เครื่องเทศนะครับพวกผงพะโล้กับ อบเชยนะครับใส่ลงไปนะครับผงพะโล้ อบเชย ครับคลุกเข้าผัดให้เข้ากันเลยนะครับเข้าผัดจนเหลืองนะครับจนมีสีเข้มแล้วก็กลิ่นหอมขึ้นมานะฮะ ครับตอนนี้เริ่มเหลืองยังเริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมฮะ ครับมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่กะทิลงไปนะครับ ครับหัวกะทินะใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เวลาคนที่คนไปทางเดียวกันนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาน้ำสะอาดใส่เข้าไปเลยนะครับ น้ำใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับคนนะครับ รอน้ำเดือดนะฮะเปิดเลยก็เร่งไฟให้ไฟกลางนะฮะ เราก็คนส่วนผสมให้มันแตกเลยนะฮะ ครับน้ำไม่พอเราใส่น้ำอีกนะครับ โอเคครับ เราวันนี้เราคนให้เข้ากันนะฮะ เปิดไฟเร่งขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ให้น้ำเดือดแล้วก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวรอมันเดือดกันนะผมจะข้ามต่อไปตอนที่มันเดือดนะครับ ครับพอน้ำเริ่มเดือดนะฮะเดี๋ยวเราใส่น้ำที่เราใช้ในการหมักหมูนะครับที่ลงไปเลยนะครับ ในนี้จะมีพวกรากผักชีอะไรเครื่องเทศที่เราหมักไว้ในคลิปแรกนะฮะ ครับสีเริ่มแดงแล้วนะฮะ ครับไป ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยนะครับ เวลาต้มนี่ต้มให้ส่วนผสมคนให้มันแตกเลยนะครับ พอคนเข้ากันดีแล้วตอนนี้ก็พอมันเริ่มร้อนน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็เริ่มใส่พวกน้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะถ้ามี คนให้น้ำตาลแตกตัวนะครับ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ ครับแล้วก็ปรุงเลยนะครับพวก เกลือ ผงชูรสนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน ครับซีอิ๊วดำหวานใส่เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เคี่ยวเลยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับหลังจาก เปิดไฟกลางนะเคี่ยวไปเรื่อยๆรอน้ำตาลละลายเราส่วนผสมเข้ากันได้ดีนะฮะ สังเกตถ้ามีฟองเยอะเราสามารถตักฟองออกได้นะครับ ใครจะไปทำขายก็ได้นะครับสูตรนี้อร่อยมากนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับ ถ้าใครจะทำขายเนี่ย ถึงขั้นตอนนี้ เราสามารถเก็บในตู้เย็นได้นะฮะ แต่ถ้าเราใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดลงไปแล้วมันจะเก็บไม่ได้ เพราะว่าถ้าใส่แป้งมาแล้วมันต้องใช้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเก็บไว้ครั้งต่อไปมันจะเสีย แต่ถ้าหมูถึงขั้นตอนนี้เราสามารถจะเก็บเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับถ้าเราบอกว่าเราขายไม่หมดเนี่ยเก็บไว้ขายวันต่อไปเราค่อยมาใส่แป้งมันตอนเช้า นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะผสมแป้งมันลงไปครับแป้งมันเนี่ยเราก็ให้ผสมแป้งมันนะครับดูนะเหมือนให้มันเหมือนนมนะครับอย่าเพิ่งใส่เยอะค่อยๆใส่ไป นะฮะ อย่าให้มันข้นข้นคนคนคนตลอดนะครับเวลาใส่อย่าใส่เยอะคนไปเรื่อยๆนะครับห้ามใส่เยอะเด็ดขาดเพราะมันจะจับตัวเป็นก้อน เราคนไปใส่ไปนะครับเราสังเกตว่าถ้ามันหนืดได้ที่นะฮะ เราก็พอนะครับแต่ข้าวหมูแดงเนี่ยเราอย่าให้มันหนืดเยอะนะฮะเวลาอุ่นเนี่ย มันจะเหนียวมากนะฮะมันจะต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเหนียวพอละ นะครับ ครับระหว่างนี้ก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยๆนะฮะให้แป้งสุกนะฮะ คนเคี่ยวไปเรื่อยนะครับให้จนกว่า แป้งเขาอะจะสุกดีนะฮะส่วนผสมทุกอย่างให้มันสุกดีนะครับ ตอนนี้เราเปิดไฟเร่งขึ้นมาปานกลางได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เคี่ยวเสร็จนะฮะตอนนี้เราเคี่ยวค่อยเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่า แป้งมันจะสุกนะครับ ครับเนี่ยนะครับเราเคี่ยวจน ได้ที่นะฮะตะกี้เราแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำไปหน่อยนึงนะครับสีเลยเข้มขึ้นแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยนะครับที่เราเจียวไว้ นะครับตอนนี้เข้าที่แล้วนะฮะ ครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเสิร์ฟใส่จานราดหมูแดงให้ดูเลยนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับน้ำราดหมูแดงนะครับสูตรกะเพราหอมนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปราดน้ำหมูกันเลยนะครับ ครับนี่ก็ได้หมูแดงแล้วนะครับกับข้าวหมูแดงนะฮะที่เราเตรียมไว้นะครับกับกินกับไข่ต้มนะครับแตงกวาเดี๋ยวค่อยๆราดนะครับ ราดลงไปเลย นะครับ ครับหมูแดงสูตรฮ่องกงอบน้ำผึ้งนะครับกับน้ำราดสูตรของเรานะครับที่เราประยุกต์ขึ้นมานะครับ อร่อยนะครับสูตรนี้ ครับ เดี๋ยว ส่วนน้ำจิ้มเนี้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูสูตรใต้คลิปนะครับทำไม่ยากนะครับเขาเรียกว่าน้ำจิ้มหมูแดงนะฮะ ส่วนที่เราราดเขาเรียกว่าน้ำราดหมูแดงนะครับนี่คือเรียกหมูแดงอบน้ำผึ้งนะครับครับขอบคุณครับฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ